Oh, không còn nữa bữa thì không ăn nè làm đang à đơn hàng mà thưởng bao léo ตั้งแต่ตีสนะี่นไม่ทราบว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าผูบาอาจารย์ไม่ได้นอนทั้งคืนดูหน้าแต่ละรูปก็รู้ ดูสภาพมันน,นั่งรถไม่ได้ด้วยนะนั่งรถและน,น,นอนไม่ได้เพราะมีผู้หญิงภรรยาซเฟอร์นั่งอยู่ด้วยนอนอยู่ด้วยอยู่ข้างล่าง <c oughs> ดูตาแตาล่ละรูดูสภาพเลย แคนี้เไยฮะไม่ออกคือเสียนอนอยู่ล็อกเนาะคู่บอาจารย์ที่นอนหมดเลยมีไม่ออกกันเมียโซเฟอร์น,น,นอนอยู่รุม <c oughs> <c oughs> นางขยาวมาหมดคืน <c oughs> สามวันทีตุรี โอ้เบอรหูราอนนี่นะเห็นไหมหูร้อนจะคล้ายๆกับหันสั่งกระใจใช่นี่ปีนหาดูนี่ไงหูสั่งกระายถึงแล้วเตรียมตัวสถานีต่อไปก็คือภูเขาทอง ทำไมตั้มจะใส่ทำไมจะใส่ผ่านอ่ยหัวเาเสือ้ออ่ะ,อะเจ้าคือไปเสือของคูณผ้าเสือ้อเอาภาพเอาภาพให้อหใหโอ้อย่าทำดูแค่เราไม่การอ้าวรอถ้าให้แจ้งอนะ่ะ ต้องทางให้แจ้งที่หายองเนาะเดินทางมาเมื่อคืนเลยสองสามสีดเป็นเก่สุด่อ่าลังมาอดกรุงเทพแล้วเนาะแล้วก็ได้บอนพักแล้วนีก็จะสพายีี่ หลายขั้นตอนเนาะก็คือสันพัฒหาเสร็จก็จะอ่าสันพัฒนาแล้วก็ฟังธรรมเนาะฟังธรรมแล้วก็กิจกรรมอีกต่อไปเนาะเรื่อยๆเนาะสวรรณภูมิเปก่อนนะเจดีจำลองสี่สังเวชแล้วก็กลับมาที่ภูเขาทองไปกราบพระเจดีย์หมว่พระเจดีย์ شيء <applause>